สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีตัวแคปคันหนึ่งนะครับมานำเสนอให้สำหรับคุณลูกค้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัวตอนเดียวนะฮะและก็รถแคปนะครับมียอดขายที่ดีมากสำหรับที่ร้านเรานะครับเป็นหนึ่งรุ่นที่อยากนำเสนอคุณลูกค้าเลยนะครับผมเชื่อว่าต้องมีใครหลายคนเนี่ยดูในส่วนของตัวรุ่นนี้อยู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวรถพร้อมกันเลยครับและสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่เจ้า ISUZU D-MAX นะครับ หนึ่งจุดเก้า แซด นะฮะรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสวยมากนะครับตรงนี้ผมต้องบอกเลยว่าสวยมากพอเวลาเราจัดทรงใส่ตู้ทึบใส่ล้อแม็กโอ้โหเฟี้ยวจริงๆนะครับคันนี้ถือว่าจบครบในร้านเดียวแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสีดำเดิมโรงงานนะฮะรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับตรงนี้ทางร้านรับประกันให้เลยสวยมากนะครับน่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปด้วยนะครับเป็นตัว Z ท็อปสุดเลยสำหรับตัว Spec Cab นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมแล้วนะฮะค่อนข้างที่สวยเลยนะครับเพราะว่าตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำนะครับโลโก้ Isuzu นะฮะเป็นโครเมียมนะครับและในส่วนของตัวโคมไฟหน้านี่ก็เป็นโปรเจคเตอร์คู่หน้านะครับแล้วก็มี Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบนะสวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว Isuzu เนี่ยนะครับเป็นรถกระบะอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มียอดขายที่ดีมากนะครับแล้วก็คุณลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมาออกกับที่ร้านเราค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับส่วนคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากนะครับใครที่กำลังมองหาในส่วนรถแคปใช้วิ่งงานนะครับสักคันหนึ่ง Isuzu คันนี้นะครับน่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างต่อดีกว่าครับสำหรับในส่วนด้านข้างนะฮะตัวรถสีดำนะครับเสมอกันจนถึงด้านท้ายกระบะนะครับส่วนล้อคันนี้เนี่ยเราใส่เป็นเวลนะฮะขอบสิบแปดนะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี สองพันยี่สิบ นะครับสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะไม่ fix นะครับว่าต้องใส่แม็กเวลอย่างนี้อย่างเดียวนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจรถรุ่นไหนนะครับลองเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับว่าตัวรถหนึ่งคันเนี่ยที่คุณลูกค้าอยากได้ที่ร้านเราเนี่ยอยากให้ใส่ล้อแม็กกันลายไหนนะครับอยากเป็น ที อี เป็น อาร์ อี เป็น ซี อี ได้หมดนะครับตามสั่งตามความต้องการนะครับโหลดหน้าหลังนะฮะอย่างเช่นโหลดหน้าสองหลังสามอะไรประมาณนี้นะครับอยากได้สเต็ปตัวรถอยากให้เป็นทรงแบบไหนบอกได้นะครับเดี๋ยวทางร้านจัดการให้นะครับในส่วนตัว ไฟเลี้ยวนะครับเป็นไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับตัวโลโก้ Spec Cab นะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยใส่ตู้ทึบมาให้แล้วนะครับความสูงก็อยู่ที่หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับการใช้งานกำลังสวยเลยกำลังพอดีเลยนะครับเพราะว่าเผื่อเวลาเนี่ยเราจะเอารถจอดในบ้านใช่ไหมครับเมตรแปดสิบเนี่ยกำลังเข้าบ้านได้พอดีสวยเลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าวิ่งตามกับเข้ากับบริษัทเนี่ยนะครับเป็นสองเมตรหรือว่าสองเมตรสิบก็ได้นะครับตามการใช้งานอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราดูในส่วนของตัวแคปเนี่ยมันจะอเนกประสงค์ว่าตอนเดียวอยู่แล้วตรงนี้นะครับพาครอบครัวไปได้นะฮะเราได้งานจากจังหวัดนี้นะครับต้องไปอีกจังหวัดหนึ่งนอนในรถนะครับเวลากลางค่ำกลางคืนอะไรแบบนี้สบายๆเลยนะครับตัวแคปนี่ก็สามารถวิ่งงานได้เหมือนกันนะครับส่วนล้อหลังเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ใส่เป็นล้อแม็กสี่ล้อให้เลยนะครับเวลขอบสิบแปดนะครับส่วนยางหลังก็จะเป็นสองหกห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับปีสองพันยี่สิบนะฮะทุกอย่างเราเบิกให้ใหม่นะครับในส่วนตู้ทึบนี่ก็เป็นตู้มือหนึ่งนะครับเพิ่งเอาไปติดให้ใหม่เลยสวยนะครับพอเวลาตัวรถเนี่ยถ้าเกิดยังเป็นเดิมๆเนี่ยเราโหลดลงสักนิดนึงนะครับใส่ล้อแม็กเข้าไปสักนิดนึงใส่ตู้ทึบไปอีกหน่อยรอนะครับครบจบภายในร้านเดียวคันนี้ปีสิบเจ็ดนะครับน่าใช้น่าขับมากผมเชื่อนะฮะว่าต้องมีคุณลูกค้าหลายคนนะครับดูในส่วนของตัวคันนี้อยู่นะครับอยากได้แบบไหนเพิ่มเติมยังไงนะครับหรือว่าอยากได้เป็นล้อแม็กลายอื่นบอกได้นะครับเดี๋ยวทางร้านเราจัดการให้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อเลยนะฮะสำหรับฝาท้ายนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ดี บี ไอ Z นะครับแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนี่นะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับตัวไฟเบรกนี่ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับมีตัวกันชนท้ายมาให้นะฮะและก็คือในส่วนของตัวสภาพด้านหลังตู้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะมีเส้นกันสะท้อนแสงนะครับฟิล์มกันรอยนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับใช้งานได้ตามปกติตู้มือหนึ่งนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้งานในส่วนของตัวตู้ทึบล่ะอยากเปลี่ยนเป็นคอกได้ไหมได้นะครับคอกสูงคอกเตี้ยนะครับอยู่ที่การใช้งานของลูกค้าอีกเช่นกันนะครับเราออกรถคันนึงเนี่ยถ้าเกิดเราอยากยึดการวิ่งงานนะครับเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพเสริมตรงนี้ก็ได้นะครับวิ่งเวลาเบาๆนะฮะ Kerry Shopee Lazada นะครับแล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยนะครับทุกอย่างสามารถเลือกได้นะครับมาเอาตัวรถที่เราชอบก่อนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่เป็นแบรนด์ Isuzu แบบนี้นะครับมิตซูบิชิโตโยต้านะครับหรือว่านิสสันนาวาร่านะครับชอบแบบไหนลองมาเลือกที่ร้านกันนะครับในส่วนของตัวรถกระบะเนี่ยเรามีเกือบครบทุก segment แล้วนะฮะชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยากจองรถไปใช้งานแบบไหนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่านะครับเรามาดูในส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับตัว Isuzu เนี่ยภายในนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันสวยมากนะครับนั่นคือภายในเป็น two-tone นะฮะสีดำแต่งกับสีเบจนะครับตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเป็นจุดเด่นของภายในอีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะครับก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับตัวคอนโซลกลางนี่นะฮะก็จะมีตัว ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับส่วนตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบปรับ manual นะฮะอันนี้ก็คือตัวท็อปแล้วนะครับตัว Z นะฮะส่วนพวงมาลัยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงกดรับนะฮะโหมดนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรแบบนี้เล่นได้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ central lock นะฮะกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็มาในเรื่องของตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ หนึ่งจุดเก้า นี่นะฮะส่วนใหญ่คุณลูกค้าออกกับทางเราไปนะครับหรือว่าหลายๆคนที่เล่นในส่วนของตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัวนี้นะครับ เรื่องในการอัตราทดในการประหยัดน้ำมันอะไรเงี้ยถือว่าโอเคเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว Isuzu นะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับสภาพสวยมากนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับในส่วนของสีนี้เนี่ยถือว่าเป็นสียืนพื้นนะครับ standard มาตรฐานเลยให้ความหรูหราสบายตานะครับแล้วก็ น่าใช้น่าขับนะครับในส่วนของสภาพภายในห้องโดยสารเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสะอาดนะครับสวยนะฮะรถพร้อมใช้งานทันทีนะครับเราดูในส่วนของตัวภายนอกไปแล้วนะครับภายในกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องต่อดีกว่าครับไปเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ ดี บี ไอ นะฮะเครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Isuzu นะครับตัวเครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะฮะห้องเครื่องไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับทุกอย่างคลีนทำความสะอาดให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของตัวคันหน้านะครับแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับตะเข็บต่างๆนี่คือเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดเลยนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยมีการถอดออกมาทำสีนะครับน็อตทุกตัวหัวน็อตเหลี่ยมคมสุดๆนะครับแล้วก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับตัวสติ๊กเกอร์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างที่ขาดไปไม่ได้ก็คือในส่วนของตัวแผ่นเพจนะครับ แท้นะฮะสิบเจ็ด สิบเจ็ดแท้เลยนะครับตัวรถสวยมากนะครับสีดำเป็นอีกสีหนึ่งที่แต่งกาไลก็สวยแต่งกาไลก็เข้านะครับน่าใช้น่าขับอีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวสเปคแคปอเนกประสงค์นะฮะวิ่งงานก็ได้ครับใช้เป็นรถบ้านก็ได้นะครับตรงนี้ถือว่าครบเลยนะครับโอเคนะครับเราดูตัวรถกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ผมการันตีให้เลยนะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อีก สองเปอร์เซ็นต์ ให้ป้ายแดงไปนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันย้ำอีกรอบนึงนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ครบจบภายในคันเดียวนะครับออกรถปุ๊บวิ่งงานได้ทันทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลงเล่มไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องไปดำเนินการอะไรมันยุ่งยากเลยนะครับเอารถไปถึงนะฮะใช้งานวิ่งงานได้ทันทีนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวรถให้ดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับสวัสดีครับ